สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นหัวข้อ 2.2 นะครับเป็นเรื่องของการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภาพนะครับซึ่งหัวข้อนี้จะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อหลักๆ ก็คือแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิวงกลม แล้วก็แผนภูมิแท่งนะครับซึ่งคลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพก่อนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เคยเรียนกันมาแล้วในตอนม.ต้น แต่ก็ถือว่าเป็นการทบทวนก่อนจะเรียนเรื่องถัดไปนะครับ แผนภูมิรูปภาพเนี่ยหรือพิกโตแกรมนะครับเป็นการนำเสนอข้อมูลในเชิง รูปภาพสัญลักษณ์นะครับแสดงความถี่ของแต่ละข้อมูล ซึ่งเขาจะต้องบอกด้วยว่ารูปภาพนั้นๆเนี่ยในการนำมาแทนความถี่เนี่ยมันแทน ด้วยความถี่เท่าไหร่นะครับจากตัวอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องของการสำรวจหมู่เลือดนะครับแล้วก็จำนวนคนมานะครับว่ามีความถี่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ หมู่เลือด ABO กรุ๊ป A ก็จะเห็นว่ามีการใช้สัญลักษณ์นะครับเป็นภาพคน นะครับเป็นภาพเงาคน 2 ครึ่งนะครับมีอยู่ 2 ครึ่งภาพ นะครับซึ่งเขาหมายเหตุข้างล่างไว้ด้วยนะครับบอกไว้ด้วยว่าไอ้ภาพเงาคนสีแดงเนี่ยครับแทนชาวบ้าน 2 คน เพราะฉะนั้นการที่กรุ๊ป A เนี่ยนะครับมีความถี่ 2 คนครึ่งนะครับก็ต้องคูณ 2 เข้าไปก็จะเป็น 5 คนนะครับ กรุ๊ป B ก็4คูณ2เป็น8กรุ๊ป AB ก็เป็น2คูณ2เป็น4นะครับแล้วก็กรุ๊ป O ก็นับดูนะครับ1 2 3 4 5 6 6ครึ่งนะครับ6ครึ่งคูณ2ก็ 13นะครับเราก็จะได้ความถี่ที่เป็นตัวเลขออกมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับการ แสดงเป็นแผนภูมิรูปภาพนะครับก็จะใช้สัญลักษณ์เป็นรูปคนแบบนี้หรือจะเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ ผู้นำเสนอจะเป็นคนกำหนดนะครับโอเคไปดูตัวอย่างถัดไปนะครับในตัวอย่างที่5นะครับ มันจะมี2บรรทัดที่เป็นโจทย์ตรงนี้เดี๋ยวไปดู กันนะครับว่าจะมีแผนภาพเป็นยังไง จากข้อมูลกองบริหาร แรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ ในปี 2555 นะครับประเทศไทย มีแรงงานประเทศที่มีแรงงานไทยผ่านการเข้าคัดเลือกให้ไปทำงานมากที่สุด5อันดับแรกได้แก่ อย่างนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของ แรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศนะครับก็ตามภาพนี้เลยนะครับ เป็นประเทศอะไรบ้างครับมาดูกัน ไต้หวันญี่ปุ่น เกาหลีใต้นะครับแล้วก็ เกาหลีใต้นะครับสวีเดนแล้วก็ สหรัฐอาหรับ เอมิเรตส์นะครับ โอเคโดยได้แผนภาพแบบนี้ครับ ซึ่งเขาจะใช้ตัวคนนะครับแทน เป็นสัญลักษณ์นะครับ <coughs> ซึ่งตัวคนเนี่ยประมาณ แรงงานไทยประมาณ 1,000 คนนะครับ 1,000 คน โอเค ก็ได้ แผนภาพแบบนี้เลยนะครับ ตามที่เขากำหนด ทีนี้เรามาดูกันครับว่าถามอะไรบ้างนะครับ ก็มีอยู่2คำถามนะครับ ก็คือ จงหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้นะครับ จงหาฐานนิยมก็คือ เป็นข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดถูกไหมครับ ก็คือ นี่แหละอันแรกเลยดูได้ไม่ยากเลยนะครับเนี่ยมากกว่าชาวบ้านเยอะมากเลยนะครับ ก็คือไต้หวันนะครับ สาธารณรัฐจีนนะครับ หรือไต้หวันนั่นเองนะครับ ก็ตอบไปเลยครับ ตอบสั้นๆก็ได้ไต้หวัน นะครับ แล้วก็ข้อ2ครับจำนวนแรงงานไทยที่ผ่านการคัดเลือกให้ไปทำงานในสาธารณรัฐจีนนะครับ ไต้หวันเนี่ยคิดเป็นประมาณกี่เท่าของ คนไทยที่ไปคัดเลือกในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ก็ให้เราพิจารณาที่ ไต้หวันนะครับ แล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ว่าเป็นกี่เท่ากัน เป็นกี่เท่านะครับ ตัวตั้งต้นก็คือ ไต้หวัน นะครับ แล้วก็หารด้วยตัวนี้นะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เราก็ต้องมานับนะครับว่ามันมีกี่คนเนี่ยแผนภาพเนี่ย โดยที่คนหนึ่งเนี่ยแทน 1,000 โอเคเรามานับกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 มี 6 แถวนะครับ แถวหนึ่งมันมี 5 คนนะครับ เพราะฉะนั้น 6 5 30เนี่ยมี 30 คน นะครับ ใช้ภาพอยู่ 30 ภาพ มาดูขวาสุดครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ3คนครึ่งก็คือ 3.5 30 เป็นกี่เท่าของ 3.5 ก็คำนวณได้เลยใช่ปะ30 ส่วน 3.5 นะครับ ก็ คิดคร่าวๆเนี่ย ประมาณ 10 เท่าแบบคิดหยาบๆเร็วๆเลยนะครับ แต่ถ้าเราเอาไป หารดีๆเนี่ยนะครับ มันก็ประมาณ 8.5 เท่า นะครับเราก็กดเครื่องคิดเลขได้ จริงๆ ถ้าเรากดเครื่องคิดเลขก็ออกมาชัดเจนเลยนะครับ ว่าได้กี่เท่านะครับ แต่ถ้าให้ประมาณก็ประมาณนี้นะครับ อย่างคร่าวๆก็ 30 กับ 3.5 ใช่ไหมครับประมาณ 10 เท่า นะครับ แต่ก็กดเครื่องคิดเลขมาแล้ว ดูว่ามันเป็นประมาณไหนก็เนี่ยแหละ 8.5 เท่านะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือการตีความจากแผนภาพ นะครับ แผนภูมิรูปภาพนะครับ โอเค ก็ ให้ดู ตัวอย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอนะครับ ในปัจจุบัน ในชีวิตประจำวันเราก็จะได้เห็นแผนภูมิรูปภาพอะไรต่างๆกัน อยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้ก็น่าจะ ทำให้เราพอมองออกนะครับว่ามัน มีลักษณะยังไงกันบ้างนะครับโอเคถึงตรงนี้นะครับให้ พวกเรานะครับทำแบบฝึกหัด 2.2 นะครับในข้อที่ 1 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพนี่แหละ นะครับ ข้อ 1 ใหญ่จะมีทั้งหมด 4 ข้อย่อยนะครับมาถึงตรงนี้ให้นักเรียน pause วิดีโอนะครับแล้วก็ ลงมือทำได้เลยนะครับ pause แล้วก็ทำจากนั้นนะครับก็เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้ รันวิดีโอต่อไปเพื่อ เช็คคำตอบนะครับเฉลยก็จะเป็นดังนี้เลยครับ ตรงนี้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับก็ค่อยมาดูหน้านี้เนาะนะครับถ้าใครยังไม่ได้ทำก็ไปทำก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูเฉลย นะครับเฉลยก็จะเป็นแบบนี้ครับข้อ 1 ก็คือ3ล้านคนนะครับข้อ 2 เวลาเขาให้สรุปเนี่ยเราก็อาจจะสรุปโดยการเรียงลำดับหรือสรุปโดยการบอก มากสุดคือใครน้อยสุดคือใครโดยเฉลี่ยคือใครอะไรประมาณนี้แล้วแต่เรานะครับแต่ว่าการที่เราตีความแบบคร่าวๆก็อาจจะเรียงลำดับมาก็ได้ครับ เช่นเกษตรกรรมประมาณ11ล้านคน อื่นๆ9ล้านคนขายส่งประมาณ 6.5 ล้านผลิตประมาณ 6.5 ล้านประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อ3นะครับเป็นการถาม กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นของขายส่งหรือผลิตนะครับก็คือเนี่ยมันจะเป็น 6.5 นะครับ ถามว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดทั้งหมด 37.5 37.5 มาจากไหนก็คือเอา ทั้งหมดเนี้ยมารวมกันนะครับได้ของทั้งหมด คูณ100เพื่อที่จะบอก เปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยละนั่นเองนะครับ โอเคก็ถ้าให้พูดเป็นข้อความก็คือการขายส่งประมาณ คิดเป็นประมาณ 17.33% ของทั้งหมดนะครับ แล้วก็ข้อ4นะครับตอบ 7.33 เท่า นะครับ นี่ดูโจทย์ก่อนก็ได้ครับ จำนวนผู้ทำงานในสาขาเกษตรนะครับเกษตรเป็นกี่เท่าของบริหารราชการ นะครับเกษตรคือ 11 บริหารราชการก็คือ 1.5 นะครับ ก็เอา 11 ตั้งหารด้วย 1.5 ได้ประมาณ 7.33 เท่านะครับ โอเคอันนี้ก็คือเฉลยนะครับในเรื่องของแผนภูมิรูปภาพนะครับก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องของ แผนภูมิรูปภาพ แล้วก็ ไปรับชมกันใน คลิปถัดไปเลยครับเป็นเรื่องของแผนภูมิวงกลมครับ เจอกันครับ